ส่วนมากคนภาคอีสานเฮานี่ จะต้องมีการทำบุญตักบาตร ผู้เฒ่าเก่าๆคนเฒ่าคนแก่ มักตื่นดึกลุกเช้า เตรียมอาหาร ใส่บาตรให้พระคุณเจ้าให้หลวงปู่หลวงตา กิจวัตรประจำวันของคนเฒ่า ผิดกันกับเฒ่าในเมือง อยู่ในเมืองในนา บ่มีโอกาสจะได้ใส่บาตร ก็น้อยนักน้อยหนาสิผู้เฒ่าสิลุกขึ้นมาแต่งหาอาหาร ใส่บาตรหยาดน้ำให้พระเจ้าพระสงฆ์ตอนเช้า ตามบ้านนอกคอกนาเฮาตามชุมชนเฮาแต่ละชุมชน สิเห็นผู้เฒ่า เตรียมกองข้าวข้าวฮ้อนๆ นี่ตำแจ่วลวกผักใส่ถุงใส่ไทยไว้ ใส่บาตรหยาดน้ำให้หลวงปู่หลวงตา ใส่บาตรให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปบิณฑบาตก็สิเห็นผู้เฒ่าบ้านนั่นผู้เฒ่าเฮียนหลังนี้ แต่คนแก่คนมีอายุสูงอายุในเมืองนี่น้อยนักน้อยหนา สิสิมีโอกาสตื่นดึกลุกเช้า นึ่งข้าวเป่าไฟใส่บาตรแบบผู้เฒ่าบ้านนอก เพราะว่าสังคมในเมืองก็เป็นอีกกิจวัตรหนึ่ง ถามว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตบ่มีแต่ว่าเพิ่นไปแต่ดึก ตีสี่ตีห้าเพิ่นก็ออกเดินบิณฑบาต อาศัยว่าพวกพ่อค้าแม่ขายพวกมาลงตลาด ซื้อขนมข้าวต้มใส่ มีโอกาสได้ทำบุญทำทาน มีโอกาสได้ใส่บาตร แต่สิหาคนเฒ่าคนแก่ๆ เอ่อสิไปถือกองข้าวรอถ้าใส่บาตรบ่ค่อยมี สังคมในเมืองพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ในวัดในเมืองหันบิณฑบาตตั้งแต่ตีห้า ฮอดหกโมงเช้าก็ถือว่าแล้วแล้วกลับวัดกลับว่าแล้ว ผิดกันกับบ้านนอกเฮา บ้านนอกเฮาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หกโมงครึ่ง บางวัด บางวัดก็เจ็ดโมงบางวัดก็หกโมงตรง พระเจ้าสิเคาะระฆังสัญญาณ บอกให้พี่ให้น้องได้เตรียมตัวไว้ว่าเพิ่นสิไปบิณฑบาต ก็เห็นผู้เฒ่าใส่เฮาก็เห็นภาพมันก็งาม ผู้เฒ่าเพิ่นฝักใฝ่ในการสร้างบุญสร้างกุศล เห็นผู้เฒ่าบางคนก็เอาลูกเอาหลานมาล่อรับบาตรมาล่อใส่บาตร สอนลูกสอนหลานบอกวิธีใส่บาตร พาลูกพาหลานรับพรยามมื้อเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคล นี่ก็คือผู้เฒ่าต่างชุมชน ตามชนบทของเฮา เฮาก็เห็นภาพนั้นเป็นประจำ แต่คันเฮาเข้าไปในเมืองบ่เห็นเด้ บ่เห็นไม่เป็นซอกเป็นซอยมันบ่แม่นหมู่บ้านเนาะเป็นชุมชนใหญ่มีตึกราม บ้านหลังใหญ่โต เห็นคนชุมชนบุญพัน เห็นชุมชนเห็นคนยางพุ่นพันพุ่นพันยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็อยู่แถวตลาด ยามมื้อเช้าก็ตลาดเช้า ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าไปบิณฑบาต แต่ว่าส่วนมากเฮาบ้านนอกสิบ่ค่อยเห็นจั่งซั้นเป็นภาพก็ที่บ่งามจังซี่นะมันสวนเสียนกัน ผู้หนึ่งยืนใส่บาตรนั่งรับพรผู้หนึ่งก็ย่างไก่สวนกันทวนจันทวนจันทวนจันไปคือจั่งเฮาเห็น แต่ก็ผิดกับบ้านนอกเฮาบัดบ้านนอกคอกนาเฮานั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย ผู้เฒ่าเพิ่นใส่บาตร นั่งพรเรียบร้อย กิริยาท่าทางงาม น้อมน้อมทำตนยกเข่ากองเข่าใส่หัวอธิษฐาน บุญกุศลอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร อุทิศส่วนบุญให้เจ้าของหรือว่าอุทิศส่วนบุญให้ พ่อแม่ผู้ล้มหายตายจากไปเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นตาเป็นยายเป็นพี่เป็นน้องจังซี้ เห็นว่าเป็นเหตุ เราเห็นภาพจังซี่แล้วเฮาก็น่าชื่นชมแม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ ช่วงวันพระวันศีลจังซี่ก็เจ้าก็โอ้ยเสียสละเวลา ครับมาจำศีลมาถือศีลแปดรักษาศีลแปด มาไหว้พระมาสวดมนต์มาทำวัดร่วมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ร่วมหลวงปู่หลวงตา แต่ว่าในเมืองก็เป็นอีกสังคมหนึ่งที่บาด ในเมืองก็มีอยู่ก็แห่งบ่หลายถึงว่าหลายก็บ่คักคืออยู่บ้านนอกเฮา เพิ่นก็ไปจำศีลในกันนอนวัดนอนว่าคือกันล่ะแต่ว่าสังคมในเมือง แสงสีมันหลาย จักเสียงหยังต่อเสียงหยังเสียงรถเสียงล่าเสียงพี่เสียงน้องตามตึกตามบ้านข้างๆจังซี่สารวนวุ่นวายเต็ม บ่คือบ้านนอกเฮา บ้านนอกเฮาวัดป่าจังซี่ยังสงบดี คันว่าวัดในบ้านเพิ่นก็บ่ได้จุนจ้านคือจังอยู่ในเมืองจังซี่นะ เออนั่นล่ะ ทีนี้ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็ฝักใฝ่ในการสร้างการบุญเห็นแล้วก็โอ้ยอนุโมทนาเนาะใหญ่เนาะเฒ่าแก่มาแล้ว สร้างบุญสร้างกุศลสร้างอานิสงส์ไว้ เออเพราะว่าเขาเป็นไม้ไก่ฟัง สิไปเฮ็ดไปสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าน้ำลูกน้ำหลานก็บ่ได้สิไปปลูกอ้อยขุดมันน้ำเขาก็บ่ได้ เออได้แต่เพียงเป็นแรงจิตแรงใจให้เขาจากสิ่งเนี่ยเออแต่นะผู้เฒ่าก็ต้องหันเข้าวัดเข้าว่าเพราะว่าไม่ไกลฟังปรารถนาแล้วถึงบุญถึงกุศล ปรารถนาถึงศีลสร้างอานิสงส์สร้างบุญไว้ เออสตัวแม่นบ่ล่ะผู้เฒ่าบ้านนอกเขาเป็นจังซั่น มันก็จะแตกต่างกันคือว่านะครับคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าการวัดทำบุญอยู่ไสก็ได้เมดนั่นละเออแต่ว่าเสียได้หน่อยได้หลายเออเขาเสียหน่อยเฮ็ดหลายเท่านั้นละ แต่ว่าเขาเห็นประเพณีการใส่บาตรอ่าที่สวยงามก็เห็นผู้เฒ่าบ้านนอกเขานั่งเป็นแถวใส่ลาย เออยืนถือกองเข่าทาเอออยู่บ้านนั่นบ้านนี้เฮียนหมู่นั่นหมองนี่กองเข่าทากันพระคุณเจ้าเพิ่นออกบิณฑบาตเพิ่นก็รับไปเพิ่นก็ให้พร เออลูกหลานก็มาใส่บาตรนำ อ่าคนก็บ่ได้ปรุงสั้นเด้ล่ะเออคนก็บ่ได้ย่างสวนหน้าสวนหลังอ่าถึงเฮาผ่านไปเห็นผู้เฒ่านั่งใส่บาตรอยู่จังซี่เฮาไปเฮาก็คอยหมอบไปจังซี่นะ ก็รักษาประเพณีอันดีอันงามเออก็เลยเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสำหรับว่าสำหรับเจ็ดนี้ก็ได้เนาะ <laughs>